อ่ะหนึ่งสองร้องพร้อมกันนะคะ หนึ่งสองสามแม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารักพอกับทักว่าเธอแสนดีพี่ก็บอกเลยว่าคนนี้แหละที่เขากับเรา คอยโอ๊ย กินไหมนอกจากหน้ากินเครื่องสำอางแล้วกินไหมตอนเนี้ย เออคอยดูแลกันแบบ นอนนอนเออดูชอบทำคอยดูแลกันแบบไม่พักไม่ให้รักก็คงจะยากจริงๆเพราะทุกสิ่งที่เป็นเธอ ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกถูกขอเลยเก่งมาก
คุณผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่านี่เองก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครด้วยกันนะคะอย่างหนุ่มมีนนิชคุณของเราแล้วก็น้ำฟ้าธัญญภัสร์นะคะคุณผู้ชมคะจากละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวที่กำลัง on air อยู่ทางช่องสามอยู่ขณะนี้คุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าก็โอ้โหมีโมเมนต์ออกมาอย่างมากมายค่ะสำหรับมีนแล้วก็น้ำฟ้าหลังจากที่ทั้งสองคนเล่นละครด้วยกันนะคะโดยก็มี FC แฟนคลับนี่แหละก็คือจิ้นอยู่ไม่น้อยหลังจากเห็นแต่ละโมเมนต์นะคะของมีนแล้วก็น้ำฟ้าคุณผู้ชมกับโมเมนต์ที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้นะคะโดยบางคนเองเนี่ยก็มีการคอมเมนต์บอกแหละคุณผู้ชมคะว่าน้ำฟ้ากับนิชาเนี่ยหน้าคล้ายๆกันนะพี่น้องคู่นี้น่ารักนะคะน้ำฟ้าเองก็เคมีสาธารณะนะน่ารักมากเก็บมือดีมากมูมีนนะคะน่ารักจิ้นคู่นี้น้องปลูกน่ารักมากลูกดูหลายรอบมากน่ารักนะคะน่ารักมากน่ารักมากนะคะบางก็บอกอีกว่าเคมีสาธารณะทั้งมีนทั้งน้ำฟ้าเลยติ๊กถูกนะคะแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์จากแฟนคลับคุณผู้ชมขาต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงเคมีสาธารณะของมีนนิชคุณแล้วก็น้ำฟ้าค่ะโดยนอกเหนือจากนี้นะคะเราก็ยังมีอีกโมเมนต์หนึ่งของมีนกับน้ำฟ้าทั้งสองคนเนี่ยก็เข้าตึกนะคะไปที่ช่องสามนี่แหละหลังจากนั้นก็มีการนะคะมาพบปะกับ FC แฟนคลับพร้อมทั้งเสิร์ฟแฟนคลับนะคะด้วยการที่น้ำฟ้าเนี่ยร้องเพลงค่ะให้มีนนิชคุณเนี่ยเป็นคนเต้นคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยนะคะว่าช็อตนี้เนี่ยดิฉันเองเอ็นดูเอ็นดูพระเอกของเราเอามากๆนะคะหนุ่มมีนเนี่ยก็เต้นนะคะโดยคนน้องค่ะอย่างสาวน้ำฟ้าเนี่ยก็เป็นคนร้องแต่ใดๆเนี่ยเห็นชัดเจนมากถึงแม้ว่านะคะจะเขินอายแต่ก็เสิร์ฟให้ FC แฟนคลับได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับหนุ่มมีนนิชคุณของเราอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นี้ของมีนกับน้ำฟ้ากันค่ะ
อ่ะหนึ่งสองร้องพร้อมกันนะคะ หนึ่งสองสามแม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารักพอกับทักว่าเธอแสนดีพี่ก็บอกเลยว่าคนนี้แหละที่เขากับเรา คอยโอ๊ย กินไหมนอกจากหน้ากินเครื่องสำอางแล้วกินไม้แล้วเนี่ย เออคอยดูแลกันแบบ นอนนอนเออพี่ชอบทำคอยดูแลกันแบบไม่พักไม่ให้รักก็คงจะยากจริงๆเพราะทุกสิ่ง ที่เป็นเธอ ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกถูกขอเลยเก่งมาก เธอเป็นคนน่ารักพอเราทักว่าเธอแสนดีพี่ก็บอกเลยว่าคนนี้แหละ ที่เขากับเราเอ้ยที่เขากับเรา คอยดูแลกันแบบไม่พักไม่ให้รักก็คงจะยากจริงๆเพราะทุกสิ่ง ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกถูก ฝั่งนู้นเห็นไหมคะ